ครับผมสวัสดีทุกท่านครับมาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางจีนบ่ายนะครับจีนภาคบ่าย หุ้นเช้าวันนี้เดินไม่สวยนะเดินขี้เหร่มากนะครับ ต้องเบาๆนะครับต้องดูพิจารณาไปเบาๆหรือถ้าไม่ตามไม่เป็นไรครับเข้ามารับชมเข้ามาดูคลิปเข้ามาดูโฆษณาช่องผมได้ไปก่อนนะครับวันนี้ไม่เดินก็รบกวนตามไปเบาๆนะครับโอเคครับจีนบ่าย ที่4เดือน3 64จีนบ่ายเด่น1รอง8ครับผม เด่น1รอง8ชอบ1มากกว่า8เล็กน้อยถึงปานกลางนะครับ จ่อครับ01 81 91 48 38ก่อน38 48 98ครับ100ใส่4ครับผม ครับประมาณนี้ครับหุ้นจีนบ่ายเนาะ เดี๋ยวผมดูแป๊บนึงตอนนี้มัน น่าจะประมาณนี้น่าจะท้ายหนึ่ง มัน148เด่นอ่ะ148ครับสำหรับ148เด่นเลย สงสัยจะแตก148แต่เห็นจีนสังเกตมันมาวันละหนึ่งรอบนะครับเช้าตายบ่ายอาจจะมาเนาะแต่ก็ลองดูพิจารณาไปแล้วกันครับสำหรับวันนี้ผมได้พูดคำว่าต้อง พิจารณาดีๆครับเพราะว่า จับนู่นมานี่จับนี่มานู่นนะครับก็ต้องขออภัยสงสัยวันนี้ไม่ใช่วันของผมนะครับยังไงบ่ายก็รบกวนตามไปเบาๆนะครับหรือไม่ตามก็เข้ามาดูอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ โอเคนะครับถ้าไม่อยากพลาดคลิปผมครับรบกวนกดติดตามกด Subscribe นะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ